สวัสดีครับผู้รับชมทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับ ช่องหนูนาปัญญาฟาร์มอำเภอบรรพตวิสัยจังหวัดนครสวรรค์อีกตามเคยครับ วันนี้นะครับผมก็จะ มาพูดเรื่องเกี่ยวกับการ เกี่ยวกับพ่อแม่พันธุ์ ที่เราเอาไปผสมพันธุ์แล้วนะครับเราควรที่ จะปลดระวางนะครับ ช่วงเวลากี่ปีนะครับเนาะก็วันนี้ก็ เก็บกวาดบ่อครับสำหรับวันนี้วันวันหยุดนะครับเนาะวันหยุดสำหรับผมทำงานประจำด้วยนะครับ ก็ กรณีที่ ปลดระวางของหนู นะครับที่เราผสมพันธุ์ได้ลูกมาแล้วนะครับหลายๆ หลายๆครั้งนะครับก็อยู่แค่ช่วงเวลาไม่เกินสองปีนะครับเนาะ ทำไมไม่เกินสองปีนะครับ นอกจากนี้ถ้าเราใช้ไปนานๆเข้านะครับมันก็จะ ไม่ค่อยติดลูกนะครับไม่ค่อยติดลูกแล้วก็ จะให้ลูกไม่เยอะนะครับเนาะให้ลูกไม่เยอะไม่เยอะนะครับ ควรที่ จับหนูผสมนะครับเราควร จดวันเดือนปีไว้ด้วยนะครับลงครั้งแรกเมื่อไหร่นะครับเนาะ อายุไม่เกินสองปีดีกว่านะครับอันนี้ อย่างมากสุดนะครับไม่เกินสองปี นะครับ ก็ถ้าใครที่มีพันธุ์อยู่ในฟาร์มแล้ว มาสลับเปลี่ยนทดแทนของที่ ใช้หนูตัวเยอะนะครับใช้ หนูที่ถึงสองปีแล้วนะครับเราก็มาทดแทนนะครับ ทีนี้นะครับเราทดแทนหนูแล้วนะครับอายุไม่เกินสองปี แต่ถ้าใคร มีที่พ่อแม่พันธุ์เยอะนะครับก็อยู่ที่หนึ่งปีครึ่งนะครับเนาะ หนึ่งปีครึ่งนะครับเพราะว่าหนูจะ จากการผสมพันธุ์นะครับนานๆเข้านะครับเกิดจากร่างกายนะครับทรุดโทรมนะครับไปตามกาลเวลานะครับก็ของหนูนานี่เองนะครับ คนเราก็ไอ้หนูก็เหมือนกับคนเรานี่นะครับถ้ามีลูกตอนอายุมากๆขึ้น นะครับมันก็จะทำให้ นะครับบางที ลูกเขาออกมาไม่สมบูรณ์ นะครับไม่สมบูรณ์ด้วยแล้วก็ พ่อแม่ก็ไม่แข็งแรงด้วยนะครับจะควรใช้ไม่เกินสองปีนั่นเองนะครับ ก็ บางทีที่ที่เราอยากจะผสมหนูนะครับไม่เกินอายุเท่าไหร่นะครับ มันก็ ไม่ไม่ไม่ได้ตายตัวนะครับสำหรับผมผมจะแนะนำเป็นแนวทางของผมนะครับก็อยู่ที่ ตัวเมียนะครับสามเดือน นะครับเริ่มเริ่มผสมพันธุ์ตัวเมียสามเดือนนะครับตัวผู้สี่เดือนนะครับที่ เราเอามาผสมพันธุ์ในครั้งแรกนะครับในครั้งแรก ที่เราผสมพันธุ์เนาะ ก็ผสมพันธุ์ในครั้งแรกก็อายุตัวเมียสามเดือนสี่เดือนนะครับบางท่านอาจจะ ใส่คู่ไว้เลยนะครับสองเดือนนะครับก็ได้ครับไม่มีปัญหาหรือเข้าคู่ตั้งแต่อายุหนึ่งเดือน ก็ไม่เป็นไรครับก็อยู่ที่ความสะดวกนะครับความ เทคนิคของเราที่เราจะเลี้ยงนะครับ คือการเลี้ยงหนูมันไม่มีหลักสูตรตายตัวนะครับ <coughs> ก็ ที่เราเลี้ยงหนูเนี่ยเพราะว่าเราอยากให้ เขาออกออกลูกได้ดีนะครับออกลูกได้ดีนะครับออกลูกถี่ขึ้นนะครับสำหรับตัวส่วนตัวผมแล้วนะครับผมจะเลี้ยง ผสมรวมไม่แยกคลอดนะครับผสมรวมไม่แยกคลอดเนี่ย เกิดความดีอย่างไรนะครับเกิดความดีหนึ่งก็คือ เวลาเขาออกลูกนะครับออกลูกมาเนี่ยบางทีอาจจะติดเดือนต่อเดือนนะครับมันก็มีบ้างครับ บางบ่อก็ เดือนครึ่งนะครับติดประมาณนี้นะครับ แต่มันก็เป็นมันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับแล้วแต่ก็คือ อย่างผสมหนู ที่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 เราจะผสมเนี่ย ก็คือถ้าเป็นอย่างไม่แยกคลอดนะครับมันก็มีความเสี่ยงในการกัดลูกนะครับ อย่างผมเนี่ยผมจะเลี้ยง สองต่อหนึ่งตัวเมียสองตัวผู้หนึ่งแล้วก็ตัวผู้หนึ่งตัวเมียหนึ่งนะครับหนึ่งต่อหนึ่งหนึ่งต่อสองนะครับที่ที่ผมเลี้ยงอยู่ในฟาร์มนะครับ ถ้าหนึ่งต่อสามเลี้ยงได้ไหมได้ครับหนึ่งต่อสี่เลี้ยงได้ไหมได้ครับเราก็ดูลักษณะวงนะครับ ถ้าเจาะท่อเข้าหากันสองวงนะครับมันก็มีพื้นที่กว้างนะครับแต่ว่าถ้าเป็นบ่อเดียวอย่างสำหรับผมผมไม่ได้เจาะ วงบ่อเข้าหาทะลุกันนะครับผมเลี้ยง เนี่ยวงบ่อหนึ่งเนี่ยไม่ได้เจาะทะลุเข้าหากันนะครับส่วนมากผมก็จะเลี้ยงหนึ่งต่อสองกับหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ เพราะว่าหนึ่งต่อสามผมทดลองเลี้ยงแล้วมันมันเกิดอาการ วุ่นวายเกิดขึ้นนะครับวุ่นวายบางทีอาจจะ ค่อนข้างที่กัดลูกทิ้งมันก็เป็นไปได้นะครับแต่บางทีมันก็ไม่กัดก็มีนะครับมันก็มีนะครับ หนูเนี่ยมันก็เป็นนิสัยของหนูนะครับแต่ละตัวนะครับแต่ละตัวนิสัยหนูไม่เหมือนกัน นะครับ ก็ สำหรับผมนี่เคยเจอไหมในเรื่องกัดหนูนะครับกัดลูกนะครับทิ้งครับเจอครับ บางที บางทีผมก็ยังเจอเลยนะครับเลี้ยงมานานๆผมก็ยังเจอเลยนะครับสมมติออกมาวันนี้พรุ่งนี้เปิดไม่ไม่มีแล้วนะครับมันเป็นไปได้นะครับแต่ก็คือ ส่วนน้อยที่ผมเจอนะครับ ผมก็ เทคนิคในการผมเลี้ยงนะครับผมจะเลี้ยงตั้งแต่ สมมุติว่าแยกหนูอายุหนึ่งเดือนที่จะเรามาทำพันธุ์นะครับผมจะเลี้ยงที่บ่อที่โล่งเลยไม่มีที่กันบังสังเกตนะครับหนูมันมันดุจริงแต่ว่ามันดุคนละแบบนะครับอย่างสำหรับผมเนี่ยผมเลี้ยง ก็คือแยกจากหนึ่งเดือนมาผมไม่ไม่เอาอะไรไปที่กันบังหรือให้เขาซุกซ่อนตัวนะครับเพราะว่า ถ้าให้เขาซุกซ่อนตัวนะครับมันเกิดอาการดุร้ายเกิดขึ้นนะครับเนาะบางทีจับเนี่ยบางทีแว้งกัดเรานะครับแทบจะทุกตัวเลยที่ผม ที่ผมได้ทดลองมานะครับแต่ทีนี้ผมมาปรับ ปรับ ปรับ แบบไม่ใส่ที่กันบังนะครับไม่ที่กันบังหรือไม่ให้ที่หลบซ่อนตัวเขาตั้งแต่เด็กนะครับเขาจะเกิดความคุ้นเคยนะครับเกิดความคุ้นเคยนะครับจากเขาโตมาเขาจะเห็นเราทุกวันในการเลี้ยงอาหารเกิดความคุ้นเคยนะครับแล้วก็ พอมาถึงเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับเป็นพ่อแม่พันธุ์ที่เราจะ มาผสมนะครับเนาะ มันก็ เกิดความคุ้นเคยตั้งแต่เด็กยันโตนะครับ ก็ทุกบ่อนะครับที่เห็นอยู่นะครับโซนนี้จะเป็นโซนพ่อแม่พันธุ์ของผมนะครับผมก็จะ ไม่ใส่ที่กันบัง นะครับผมก็จะใส่ รองพื้นนะครับเป็นแกบนะครับไม่เยอะนะครับแล้วก็ ฟางนะครับก็ไม่เยอะเหมือนกันนะครับอยู่ที่หน้าร้อนจะใส่ไม่เยอะนะครับจะเป็นหน้าหนาวเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยให้เขา ปกคลุมตัวเองได้นะครับ ให้พ้นอากาศหนาวไปนั่นเองนะครับ ทั้งหลังผมนี่จะเป็นกระติก อี เอ็ม นะครับกระติก อี เอ็ม นะครับที่เอาไว้ฉีด ใน ในบ่อนะครับเมื่อเราเก็บ กวาดบ่อนะครับฉีดลงพื้นเป็นพื้นปูนพื้นอะไรอย่างงี้นะครับก็ฉีดลงไปนะครับค่อนข้างที่จะ เปียกทั่วๆบ่อหน่อยครับพื้นบ่อนะครับมันช่วยดับกลิ่นนะครับเนาะมันช่วยดับกลิ่นในบ่อได้นะครับหรือจะฉีดใส่ตัวหนู นะครับฉีดใส่ตัวหนูจับใส่กรงฉีดใส่หนูหรืออยู่ในบ่อฉีดใส่ได้เลยครับไม่ว่ามีลูกแดงๆหรือมีลูกอายุเท่าไหร่นะครับหนูรุ่นไหนฉีดได้หมดไม่เกิดความอันตราย ต่อกับหนูครับหนูก็สามารถกินได้นะครับ อี เอ็ม หนูสามารถกินได้ไม่เป็นอะไรไม่เป็นพิษครับมีแต่ข้อดีข้อดีสำหรับอของหนู นะครับผม ก็ วันนี้นะครับผม ก็มาพูดคุยนะครับใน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 เรื่องเกี่ยวกับการที่ เลี้ยงหนูเนี่ยครับที่ใช้พ่อแม่พันธุ์ไม่เกินอายุสองปีนะครับ แล้วก็ดูว่าความสมบูรณ์ของหนูนะครับความสมบูรณ์ของหนูที่เราอยากจะมาทำเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับมันก็จะเป็นลักษณะไหนนะครับบางทีถ้าหนู ตัวเล็กเกินนะครับตัวเล็กเกินเกินไปเนาะ มันก็อาจจะทำให้ การผสมพันธุ์นะครับ อาจจะได้ลูกที่ น้อยนะครับหรือบางทีไม่สมบูรณ์ก็เป็นไปได้นะครับ แล้วบางทีกรณีที่ หนูที่เราผสมพันธุ์เนี่ยที่ผมแนะแนะนำไปเนี่ยประมาณช่วงอายุสามเดือนเนี่ยทำไมทำไมตัวเมียสามเดือนตัวผู้สี่เดือน ซึ่งว่าตัวผู้เนี่ยเขาต้องใหญ่กว่า แน่นอนครับใหญ่กว่าแน่นอนหนูเนี่ยจะใช้วิธีในการ รัดข่มขืนนั่นเองนะครับตัวผู้เขาจะใช้วิธี ในการที่รวบรัดนะครับหรือแรงที่มากกว่านั่นเองถึงจะ ผสมพันธุ์ติดนะครับ แต่บางทีบางท่านอาจจะใช้หนูตัวผู้ตัวเล็กนะครับอันนี้ผมจะบอกว่ากรณีนี้จะจะเกิด อันตรายกับตัวหนูตัวผู้ได้นะครับหรืออาจจะ ผสมพันธุ์กับตัวเมียไม่ได้นั่นเองนะครับเพราะว่า ตัวเมียถ้าเขาไม่ยอมนะครับเขาก็จะ ไม่ให้ผสมพันธุ์หรือจะกัดตัวผู้นะครับไปจนตายนั่นเองนะครับเนาะ แล้วในกรณีที่ บางท่านนะครับที่ถามกันเข้ามาเกี่ยวกับ หนูกัดหาง กันนะครับหรือว่ากัดช่วงหลัง มันเป็นเพราะอะไรนะครับ ผมก็จะบอกข้อหลักๆนะครับมันก็มีหลายสาเหตุปัจจัยหลายอย่างที่หนูกัดกันนะครับแต่ผมจะบอกข้อหลักแล้วกันนะครับ อย่างเช่นตัวเมียนะครับโดนตัวผู้กัดหางเป็นเพราะอะไรหรือโดนกัดหลังเป็นเพราะอะไร ก็ขึ้นอยู่ที่ตัวเมียยังไม่ยอมตัวผู้นะครับตัวผู้จะผสมพันธุ์นั่นเองนะครับตัวผู้จะผสมพันธุ์ ตัวเมียไม่ยอมนะครับก็เลยตัวผู้เลยเกิดอาการที่กัด หางหรือกัดหลังนะครับเนาะ แล้วกรณีที่ตัวเมียกัดตัวผู้ ก็เป็นสาเหตุเดียวกันนั่นเอง นะครับ ก็คือ ตัวเมียไม่ให้ผสมพันธุ์ไม่ยอมผสมพันธุ์ไม่ยอมนะครับตัวผู้จะผสมพันธุ์ตัวเมียก็เลยกัดหางตัวผู้หรือกัดหลังตัวผู้ นั่นเองครับมันก็มีปัจจัยหลายๆอย่างนะครับกรณีนี้เจอแบบนี้ควรทำอย่างไรนะครับกรณีนี้ถ้า เราแยกได้ก็แยกนะครับเปลี่ยนสลับผู้ให้ใหม่นะครับ เนื่องจากที่เขา เข้ากันไม่ได้นั่นเองอาจจะเป็นไปได้นะครับอาจจะเป็นไปได้ แต่ถ้า เราไม่แยกได้ไหมแต่เราดูว่าเขากัดกันเยอะไหมนะครับกัดเล็กๆน้อยๆแล้วเขาไม่กัดกันต่อไปโอเคครับไม่ต้องแยกก็ได้ นะครับแล้วบางบางท่านบางกรณี กลัวผสมพันธุ์หนูไม่ติดนะครับเดี๋ยวเขาก็ จัดการผสมพันธุ์หรือเราจดวันที่ไว้นะครับการจดวันที่มันดีอย่างไรก็คือหนึ่งเราจะได้รู้ด้วยว่าหนึ่งเดือนถึงเดือนครึ่งเราจับดูแล้วหนูไม่ท้องเราสามารถที่จะเปลี่ยนตัวผู้ใหม่ได้นะครับ อย่าเราก็อย่าปล่อยนะครับบางที บางทีหนูพร้อมแล้วแต่ผสมพันธุ์ไม่ติดสักทีนะครับเราก็สลับตัวผู้ตัวเมียหรือจับเขาอาบน้ำมันก็มีหลากหลายวิธี นะครับก็สามารถย้อนไปดูคลิปเก่าผม ครับเมื่อกี้ก็มีสายเข้านะครับเนาะถ้าใคร จะดูวิธีต่างๆในการเลี้ยงหนูนาครับก็สามารถที่ย้อนไปดูนะครับคลิปเก่าที่ผมลงไว้นะครับก็เป็น แนวทางในการเลี้ยงหนูนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆหรือสำหรับมือใหม่ที่กำลังเริ่มเลี้ยงหนูว่า เลี้ยงหนูแบบนี้มันดีอย่างไรหรือยังไงอะไรยังไงนะครับถ้าใครสงสัยอะไรก็สามารถ คอมเมนต์นะครับ ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเนาะ ผมก็จะเข้าไปตอบนะครับว่าวิธีการต่างๆในการเลี้ยงหนูนานะครับวันนี้หนูนาปัญญาฟาร์มนะครับอำเภอบรรพตวิสัยจังหวัดนครสวรรค์ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ